วันที่ 23 มีนาคม 2566 สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำงานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานกิจกรรมส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ ศาลากลางบ้านบ้านโคกศรี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายหัวข้อการจัดทำบัญชีและการบริหารจัดการกลุ่มโดยเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินภาค 11 บรรยายและอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ การออกแบบตราสินค้าและถ่ายภาพสินค้าอย่างไรให้โดนใจ โดยคุณสุวิทย์ จันทฤทธิ์และคณะ การบรรยายหัวข้อแนะนำขั้นตอนการจดทะเบียนผู้รับงานไปทำที่บ้าน หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้กู้เงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดอบรมส่งเสริมให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบการจ้างงานได้รู้ช่องทางการทำอาชีพอิสระ การเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและมีรายได้ มีผู้เข้าร่วมเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านและประชาชนที่สนใจรวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับประชาชนที่ประสงค์จะรับงานไปทำที่บ้านจำนวน 10 คน